วันนี้เราจะมาทำการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น Panasonic รุ่น ดี เอส สี่ เจ แอล หนึ่ง
ก่อนอื่นต้องไปดูเรื่องความปลอดภัยก่อนนะครับ ไปดูที่ตู้คอน sumer
Off Off ไว้นะครับ แล้วก็จะไปดูในพื้นที่การติด
จะทำการติดตั้งก็คือ เดี๋ยวว่าไขตัวนี้ออกนะครับ เราก็จะทำการติดตั้งเข้าไป ทำการเจาะผนัง แล้วก็ ติดเข้าไปแล้วก็เชื่อมทดสอบระบบการทำงานนะ แล้วก็ ตัวตัดไฟที่อยู่ในตัว อุปกรณ์ทำน้ำอุ่นของมันอีกทีหนึ่งว่าทำงานหรือเปล่า เราจะทำการแกะ หน้ากากมันออกก่อน เพื่อที่จะเอาตัว ฐานมันก็คือสีดำๆเนี่ยเข้าไปติดกับ ผนังก่อน นี่ไส้ในมันจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวฮีเตอร์นะครับ โดยเอาน้ำดีผ่านวาล์วตัวนี้ ผ่านเข้ามา ในระบบทำน้ำอุ่น ฮีเตอร์ก็จะจ่ายไปยังฝักบัว สายไฟเราก็จะ เอาสายที่เชื่อมต่ออยู่ใน ห้องน้ำเนี่ย เข้าผ่านรูนี้เข้ามา มันก็จะมีอยู่สามสายด้วยกัน คือสายแลน สายแลนก็จะพาดมาตรงนี้สู่ L L ก็คือแลน สายแลนคือเส้นนี้จะมีกระแสไฟ ซึ่งเราจะจ้ำ อี แอล บี หรือตัวตัดไฟรั่วนะครับ แล้วก็สายนิวตัน นิวตันก็จะมา เข้ามาตรงนี้ ส่วนอีกสายหนึ่งก็จะเป็นสาย กราว สายกราวจะเข้ามาตรงนี้ นี่สัญลักษณ์สายกราวจะเป็นอย่างนี้ ขีดปึ๊บแล้วก็เส้นสามเส้น นี่คือลงกราว เราจะเอาเข้ามาอีกทีหนึ่ง โอเค ต่อไปเราจะไปทำการเจาะ หนึ่งเข้าผนัง สอง สาม สาม สี่จุด เอาสี่จุดแล้วกัน ถ้าเจาะเยอะผนังเราก็จะ มีรูเยอะ เอาแค่สี่จุดก็พอนะ น่าจะเพียงพอ โอเค เดี๋ยวไปเจาะกัน ครับ หลังจากที่เราทำการเจาะผนังเรียบร้อยแล้วสี่จุดก็เอา ฐานของตัวเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยเข้ามา ประกอบกับสายไฟนะครับ แล้วก็ตึงเข้ากับผนังนะฮะ โดย สายไฟที่กล่าวไว้เนี่ยก็มีอยู่สามสายคือสายแลนสีแดงก็เข้าไปจ้ำกับจุดตัว L ตัว อี แอล บี นะครับ ตรงอักษร L LAN แล้วก็ตัว N ตัว Neutral ก่อนที่จะทำการเกี่ยวกับสายไฟจะต้องมีไขควงตรวจสอบว่ามีกระแสไฟไหมทุกครั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัย
หลังจากที่เราเจาะผนังเสร็จนะครับ เรายึด สี่จุดด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือ สาม จุดก็แล้วแต่เพื่อที่จะให้มันพยุงตัวเองอยู่ได้มากที่สุดเนาะ ตอนนี้ก็ติดกำแพงแล้วก็ดูมีความมั่นคงดี ก็เอาสายไฟสามสายที่เขาทิ้งไว้ตามบ้านนะครับ บ้านสมัยใหม่มันก็จะมีสายกราวสีเขียว เขียวหรือว่าเขียวแถบเหลือง สาย neutral neutral ก็คือจะไม่มีกระแสไฟเข้ามาเนาะ แล้วก็สายสีแดงนี่คือแลนต่อ โดยอักษรมันจะมีเขียนบอกอยู่นี่ นี่คือตัว L อันนี้คือ ตัว N คือ neutral นะครับ ตัวนี้คือ ground ต่อเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะไปทดสอบเปิดเอาเบรกเกอร์ขึ้น แล้วก็ดูไฟว่าทำงานเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็จากนั้นก็จะต่อสายเข้าทำงานดูกระบวนการ ว่ามันทำงานปกติหรือเปล่าครับ เอาขึ้นไปนะครับเบรกเกอร์ มาทดสอบสาย ground ครับ สาย ground จะไม่มีไฟนะ สายแลนเนี่ยมีแน่นอน สายแลนต้องมีไฟ เห็นไหมไฟมาแล้วนะครับ สายแลนไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สาย neutral ก็จะไม่มีไฟ ถ้าไม่มีการรั่วถึงกัน ปกติมันก็จะไม่มีไฟมานะ ตัว สี neutral แล้วก็ตัว ground ก็จะไม่มีไฟ นะครับ ส่วนตัวนี้ มีปกติ โอเคครับ เราก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เอา น้ำดีสายน้ำดีจาก จากที่เราซื้อมาใหม่เนี่ย ต่อตรงจากก๊อกน้ำแล้วก็เข้าไป ทางเข้า ตัวเครื่องทำน้ำอุ่น เพื่อที่จะไปอุ่น โดยฮีเตอร์ ฮีเตอร์เสร็จก็จะ ส่ง ออกมาสู่ตัวที่เราใช้งานคือตัวนี้ฝักบัว นะครับ ทีนี้เนี่ยไอตัว Test อี แอล บี Earth Leakage Circuit Breaker เป็นตัวตัดกระแสไฟเมื่อมันมีการรั่วลงพื้นดินเนี่ย ก็จะทำงาน เราก็จะ test มันทุกหนึ่งเดือนครั้งหนึ่งนะฮะ หนึ่งเดือนครั้งหนึ่งว่ามันทำงานหรือไม่ เมื่อใดก็ตามที่มัน test เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ต้องดันเข้าคืนนะครับ เพื่อให้มันพร้อมที่จะทำงาน ไอ้ตัวเนี้ยจะตัดทุกครั้งที่มีการไฟรั่วลง ลงดินนะครับ มันก็จะมีการป้องกันตัวเองของมันอยู่ ทีนี้มาทดสอบ เมื่อเราเอา circuit breaker ตัว main อยู่ตู้ consumer ขึ้นแล้ว ก็มาทำการเปิดดูซิเนี่ยไฟ อี แอล บี มา Earth Leakage Circuit Breaker ก็ก็มาลองทดสอบดูว่า โอเค มันจะยัง มันทำงานดีไหมนะ ทำงานได้ร้อนไหมนะครับ โอเค น้ำมีการอุ่นและอุ่นได้ตามที่ ที่เราปรับขนาดตรงกลาง แสดงว่าใช้งานได้ ก็เป็น เสร็จสิ้นขั้นตอนการติดตั้ง เครื่องทำน้ำอุ่น Panasonic นะครับ